ยำอยู่หลายไม้เติบตัวสิออกมาสวบนะครับ มันขยับอยู่หันแหละ โอ้ ใส่สวยอยู่ครับตัวนี้ เห็นแล้วครับกลับกล่องจักน้อยนึง ทางนั้นมันย้อนแสง หันมาทางนี้ <laughs> ตึบ นะครับโอ้ยติดยังบานนี่ เดี๋ยวนะครับเอาป่าก่อน เห็นตั้งแต่เพิ่นสวบปลาน้อยแล้วนะครับตัวนี้ ปุ๊บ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 อยู่ แต่ตีไป บ่อยากออกมาสวบปันใดครับ ขยับซื่อๆ โอ้ย มาแล้วครับ นี่ครับโอ้ใส่สวยเลยครับตัวนี้ <laughs> เต็มปากจุลูเลยครับ ดู เขียดยางสีขาวนะครับ ลงคอไปเลยขนาด 3.5 เซน ปลาเขียวๆนี้ต้องเจอหมอนี่ครับ คักเลย เพราะว่ามันจะ ลากมามันจะมาเนียนๆนะครับลาก ไหลลอดมา ครับมันบ่สะดุดหญ้าปลาบ่ระแวงนะปลาระแวงนี่บ่ตกใจนะครับ ครับ เต็มปากเลยครับนี่ก็นั่งตื้อตั้งหลายใหม่นะครับ สวยสวบ ฝากผลงานในเด้อครับกบยางไทภู สุดยอดครับ ครับ <coughs> ปากกล่องอีกก่อนครับ นี่ครับ เขียดยางสีขาวนะครับ ตียำอยู่ ลายใหม่เติมนะครับ อย่างเดียวครับกัดผม รถคันบ่ทันนะครับมันก็เลยลากแลนเลย เกือบรุดแล้วครับมากัดไกลๆตี ไม้ก็จะเป็นไม้ น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นมาแล้ว หญ้ามันเริ่มเน่าเริ่มหยังนะครับก็เลยมาลองตีเบิงหลังฝนตกนะครับว่านนี่ฝนตกแห้ง เมื่อคืนนี่ก็มื้อนี้บ่ตกครับครึมๆลมๆนะครับก็เลยมา ลองเช็คเบิง ได้นี่แล้วครับ ฝากผลงานได้เด้อครับกบยางไทภู สุดยอดครับ นี่แน่หลุดโอ้มันได้ยังสั่นล่ะ <laughs> บ่กล้าวัดแห้งยันกระเด็นผลหลุดซ้ำเนาะครับ อ๋อยามัน